สวัสดีครับ ศูนย์ข่าวทีลาสปอร์ต วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียได้มีการจับฉลากแบ่งสาย ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมดจะมีอยู่ สี่สิบ ทีมครับ แบ่งเป็นโซน จะเป็นโซนตะวันตก ยี่สิบ ทีม และก็โซนตะวันออก ยี่สิบ ทีม ตัวแทนจากไทยครับที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้ก็จะประกอบด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ลีกของไทย ทูแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์ลีกของไทย ก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับรองแชมป์ลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง ที่เพิ่งบุกไปชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี สามต่อสอง ในเกมรอบเพลย์ออฟในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นกระแสฮือฮาทั่วทั้งเอเชีย ในณขณะนี้ กลุ่มโซนตะวันตกครับ ตรงนี้ก็จะตัดออกไปก่อน มาครับก็จะอยู่ในโซนอาหรับ อย่างเช่นว่าพวก ยู เอ อี ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ เติร์กเมนิสถาน มาดูโซนของกลุ่มตะวันออก มีสโมสรไทย สาม ทีม จากกลุ่ม F ครับ ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เกาหลีใต้ครับ ทีมที่สองก็จะเป็นแบงคอกยูไนเต็ดประเทศไทย ทีมที่สามก็จะเป็นไลออนซิตี้สิงคโปร์ ทีมที่สี่ก็จะเป็นคิดฉีจากฮ่องกง กลุ่มนี้ครับก็ตามลุ้นตามเชียร์แบงคอกยูไนเต็ดของไทยเรานะครับ มาดูกลุ่ม G ครับ ก็จะมีทีมที่หนึ่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากญี่ปุ่น ซานตงไทซานจากจีน คาย่า เอฟ ซี จากฟิลิปปินส์ และก็ทีมที่สี่ก็จะเป็นอินชอนยูไนเต็ดจากเกาหลีใต้ก็กลุ่ม G ไม่มีสโมสรไทยอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูในกลุ่ม S ทีมที่หนึ่งครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประเทศไทย ที่สองครับจะเป็นฟองโฟเร่โคฟุญี่ปุ่น สามจะเป็นเมลเบิร์นซิตี้ออสเตรเลีย ทีมที่สี่ครับก็จะเป็นเจ้อเจียง เอฟ ซี จากจีน มาดูในกลุ่ม I ครับ ซึ่งฮือฮามากในณขณะนี้ ทีมแรกครับก็จะเป็นอุนซานฮุนไดเกาหลีใต้ ทีมที่สองครับก็จะเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ญี่ปุ่น ทีมนี้ครับเป็นอดีตทีมเก่าของเจ้าเจชนาธิปสงกสิน ทีมที่สามครับก็จะเป็นยะโฮดารุตตาซิม มาเลเซีย แล้วก็ทีมสุดท้ายครับก็จะเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดประเทศไทย ซึ่งในกลุ่ม I ครับเจชนาธิปสงกสินได้เจอกับนายเก่าอย่างโอนิกิในถิ่นคาวาซากิฟอนตาเล่ดวงชะตาฝาลิขิตนะครับสำหรับกลุ่มนี้หลังจาก บี จี ปทุมครับทีมของชนาธิปผ่านด่านทีมจากจีน แบบพลิกล็อกมาได้ สามประตูต่อสอง แอดมินมองว่าครับแฟนบอลประเทศไทยทุกๆคนครับรอเชียร์อยากให้เจ้าเจชนาธิปสงกสินเจออย่างอดีตทีมเก่าอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่ที่โค้ชไม่ค่อยใช้งานครับแฟนบอลไทยอยากดูอยากชม อยากให้เจ้าเจแผงฤทธิ์ใส่ฟอนตาเล่มาดูกลุ่ม J ครับเป็นกลุ่มสุดท้ายแรกครับเป็นทีมอู่ฮั่นทีทราวจากประเทศจีน ที่สองเป็นโปฮังสตีเลอร์เป็นทีมจากเกาหลีใต้ ทีมที่สามครับเป็นทีมฮานอย เอฟ ซี จากเวียดนาม ที่สี่ครับก็จะเป็นทีมอุระวะเรดไดมอนด์เป็นแชมป์เก่าปีที่แล้ว ทีมแชมป์เก่าอย่างอุราวะเรดครับก็มีเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาอยู่ในทีมเป็นนักเตะวัยรุ่นทีมชาติไทยครับที่อยู่ในสโมสรนี้ก็ตามลุ้นตามเชียร์สโมสรที่เราชอบที่เรารักสโมสรในประเทศไทยหรือว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับว่าจะได้ลงสนามเยอะหรือเปล่าถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องทีลาสปอร์ตด้วยนะครับขอบคุณครับ